สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการน้อง nam review วันนี้จะมารีวิวสูตรอาหารจีนจะเป็นยังไงนั้นมาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store ค่ะ เป็นสูตรอาหารจีนของ Baby Bus ค่ะ จะเป็นยังไง มาดูกันเลย นี่ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ อ่ะ กดเข้าไปเลย จุ๊บสูตรอาหารจีน
อาหารดั้งเดิมของจีนมีประวัติมาอย่าง
สวยงามบอกเลยว่า
อาหารดั้งเดิมของจีนมีประวัติมาอย่างยาว
เกม Baby Bus ทุกเกมจะมีสีสันสวยงามและน่ารับประทานมากเลย ถ้าจะเป็นอาหาร โอเค
ดีต้อนรับ
เวียนหัวมากตอนนี้ หยุดไม่ได้ด้วย
ภัตตาคารใหม่เปิดแล้วค่ะ เราไปดูกัน
เอาวันไหนดีเอ่ย อืม อ่ะ นี่ก็ได้
ลองทำก๋วยเตี๋ยวอร่อย
ก๋วยเตี๋ยว
ๆดูไหม
ก๋วยเตี๋ยว
ลองทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆดูไหม
ราดน้ำลงไป
กดทัพพีเพื่อนวด
ในแป้ง
กดทัพพีเพื่อนวด
คนๆ
กรุณาหมุนที่จับ
หมุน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 
ทำเส้นก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้ว
ทำเส้นก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้ว
เติมซอสที่ชอบลงไป
เติมซอสที่ชอบลงไป
เอาสีอะไรดีเอ่ยสีขาว
ก๋วยเตี๋ยวแห้ง เห็ดหูหนูลงไปจะอร่อยกะหล่ำปี
ก๋วยเตี๋ยวแห้ง ถ้าเติมผักลงไปจะอร่อย
ใส่
แครอท
กะหล่ำปี
ถั่วงอก
แครอท
ทำก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วช่วยเอาไปให้ลูกค้า
ถั่วงอก
ชอบผัก
หน่อย
ทำก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้ว
ใส่เยอะๆเลย
ช่วยเอาไปให้ลูกค้าหน่อย
อ้าม นี่ พอลูกป้อนให้ลูกค้าเสร็จ นี่เห็นไหม
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวมีต้นกำเนิดในประเทศจีนที่มีประวัติมานานนับพันๆปี
อ่ะ ก็จะมีประวัติของก๋วยเตี๋ยว
มีวิธีทำก๋วยเตี๋ยวหลายวิธีที่ให้รสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ในแต่ละพื้นที่
มีวิธีทำก๋วยเตี๋ยวหลายวิธีที่ให้รสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ในแต่ละพื้นที่
นอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วก็จะมีเป็ดปักกิ่ง
เป็ดย่าง
เป็ดย่าง เป็ดปักกิ่ง
เรามาทำเป็ดย่างกัน
แล้วก็มี เต้าหู้ หม้อไฟ ถังหูลู่นี่ ผลไม้เคลือบน้ำตาล แล้วก็เกี๊ยวซ่า เพื่อนๆคนไหนสนใจอย่าลืมลองไปโหลดมาเล่นดูนะคะ ที่สำคัญเกมนี้ไม่ใช้อินเทอร์เน็ตในการเล่น โหลดตั้งไว้เวลาไม่มีอินเทอร์เน็ตสามารถเล่นได้ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้รายการช่อง น้อง nam review ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ได้ใน คลิปหน้า คลิปหน้าจะรีวิวอะไรเนี่ย ต้องติดตามกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ